ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสิบอุดรธานี เปิดศูนย์ซอยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง นายวิทยามีนิสัยผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสิบอุดรธานี เป็นประธานเปิดศูนย์ซอยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง พร้อมปล่อยคาราวานชุดปฏิบัติการให้ความซอยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง ทั้งนี้ศูนย์ได้เตรียมพร้อมโดยเตรียมชุดเจาะน้ำบาดาลเจ็ดชุด ชุดทำความสะอาดบ่อน้ำบาดาลห้าชุด ชุดซ่อมระบบประปา เครื่องสูบห้าชุด ชุดปรับปรุงคุณภาพน้ำเคลื่อนที่สองชุด และรถบรรทุกน้ำสิบสองคัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการตั้งรับสถานการณ์ภัยแล้ง และช่วยเหลือประชาชนหากได้รับการร้องขอได้ทันท่วงทีสำหรับแผนงานการดำเนินโครงการตามแผนเร่งด่วนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสิบ ซึ่งรับผิดชอบ หก จังหวัด คืออุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ได้มีแผนเร่งรัด สอง โครงการ คือโครงการจัดการน้ำอุปโภคบริโภคในหมู่บ้านน้ำหายาก หกร้อยแปดสิบสาม แห่ง พร้อมจัดหาน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียน เจ็ดร้อย แห่ง และพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บ่อ และโครงการสร้างแหล่งน้ำ สองร้อยเก้าสิบห้า แห่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน